สวัสดีค่ะ ดูดวง Random ไพ่พรหมญาณนะคะ วันนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนในใจของคุณน่ะ หรือใครก็แล้วแต่ที่คุณได้นึกถึง เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ขอดูหน่อยวันนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาเป็นคนแบบไหนเนี่ย เทพพระอังคาร พระรามกับนางสีดา คุณมาถามถึงคนในใจ หรือบางคนมาถามถึงแฟนหรือเปล่า วันนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้รู้สึกว่าตัวเขามีความกระปี้กระเป๋ายังไงไม่รู้ อืม แล้วก็มีไฟในการทำงาน แต่ใจก็ยังแอบนึกถึงคนรัก นึกถึงใครบางคนเนี่ยแหละ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอาจจะคุยกันน้อย เพราะว่าด้วยตัวเขาเนี่ยขึ้นไพ่พระเทวฤาษี นั่นแสดงว่าอยู่ในช่วงที่เขากำลังทำงาน โปรเจกต์สำคัญสำคัญหรือก่อนหน้านั้นน่ะ ห่างกันไป แล้วก็รู้สึกเหนื่อยมาก กับการที่ห่างหายไปคราวนั้นน่ะ เพราะมันไม่มีเวลาส่วนตัวเลย แม้กระทั่งการดูแลตัวเองก็ยังไม่มี เนี่ยทำงานก็ไม่อยู่กับที่ พอเสร็จตรงนี้เดี๋ยวก็ไปตรงนั้น เสร็จตรงนั้นก็ไปตรงนี้ ไปมันเรื่อยๆแหละ ยังไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่จะได้มีเวลากลับมาใช้กับคนที่ตัวเองรู้สึกดีแบบแต่ก่อน แล้วก็เกิดความกังวลใจพอสมควรว่ากลับมาคราวนี้เนี่ย มันจะเหมือนเดิมไหม หรือว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า ด้วยที่ว่าเกิดไพ่กามเทพ กามเทพเนี่ย มันก็อยู่ที่ว่าจะไปแผลงสอนกับใครอะนะ แล้วเขาก็กลัวเหมือนกันช่วงที่ห่างหายไปอะ ว่าถ้าเกิดมีคนอื่นเข้ามาแทนที่เขาอย่างเงี้ย เขาก็แย่ดิ เขาก็ว้าวุ่นใจอะดิ แต่ด้วยตัวของคุณน่ะ เป็นแบบพระแม่รัศมีน่ะ พระแม่รัศมีเนี่ยมีความมั่นคงนะ ไม่ใช่ว่า อื้อหือ ฉันสวย ฉันจะเลือกใครก็ได้อะไรยังไง ถามว่าเลือกได้ เลือกได้ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเลือก เพราะมีความมั่นคงอะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้ขาดเหลืออะไร เงินทองก็มี การงานก็ทำอยู่ในจุดที่ดี เพียงแต่ จะชอบเรื่องความซื่อสัตย์ ความมั่นคง ต่อความรู้สึกของคนรัก ถ้ามีคนรัก เนี่ย เวลาเขาขอพร เขาไปขอกับพระแม่รัศมี เพราะแม่รัศมีอ่ะ เขาก็จะคัดกรองบุคคลให้ คนที่ดีคนที่ใช่เท่านั้น คนไม่ดีอ่ะ ไม่มีทางได้เข้ามาได้ เพราะพระแม่ท่านไม่โปรด ท่านก็จะปัดออกไป อืม แต่ในความสัมพันธ์อันเนี้ยมันขึ้นไพ่พระรามกับนางสีดาเขาเป็นคู่กัน แต่อยู่ในช่วงของอุปสรรคชีวิต ปัญหาชีวิต แล้ววันนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาก็นึกถึงคุณ แล้วการนึกถึงคุณนั่นน่ะ มันไม่ได้เพียงแต่มองแค่ว่าคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็มองไปถึงอนาคตแล้วแหละ พระพิรุณก็คือการที่อยากพบอยากเจออยากเดินทางมาหา หรือถ้าบางคนยังรู้จักกันไม่มากแต่มีใจให้กันและกันเนี่ย เขาก็กำลังคิดอยู่แหละว่าเขาจะต้องลดอีโก้ลงมาแล้ว อีโก้ของเขาแต่ก่อนเนี้ยอาจจะเยอะจนกระทั่งไม่ได้ส่งอารมณ์หรือความรู้สึกให้กับคุณเลยอะ แล้วตอนนี้เขาก็กลัวแล้วไง กับการนิ่งเฉยการไม่ทำอะไรของเขาเนี่ย มันอาจจะไม่เป็นผลดีในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขานอนคิด แล้วเขาก็ตั้งใจไว้แล้วว่า เขาจะแผงสอน เขาจะยิงไปที่คุณ คุณคนเดียวเท่านั้นที่เขาต้องการ มันไม่ใช่เพียงแต่แค่นึกถึงนะ เก็บเอาไปฝันด้วยไพ่พระอินทร์น่ะ เขาฝันถึงคุณ และบางครั้งในความฝันนั้นน่ะ มันก็ทำให้เขาอะเริ่มเหงื่อแตกเหงื่อแตน ทำไมอะ ก็เพราะเขากลัวว่าจะมีคนอื่นซึ่งดีกว่าเขาอะมาตกคุณไป จากการที่เขาเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ไม่ดี ก็จะมีคนอื่นมาทำหน้าที่ที่ดีแทนให้ไง เขาก็เลยร้อนรนเป็นเหมือนเทพพระอาทิตย์ ทนไม่ไหวละจ้า เดี๋ยวจะต้องลงจากสิงโตตัวเนี้ย จะใส่อีโก้ต่อไปก็ได้นะ ไม่มีใครว่าถูกไหม แต่ไม่ได้ เพราะสิ่งที่เขาต้องการน่ะ มันคือความรัก ความรักจากคุณน่ะ และมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่าย กับการที่มาทำตัว มามาหายหาย และจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ โดยที่ตัวคุณจะเปิดทางให้กับเขาหรือเชื่อใจเขา อย่างที่ผ่านมา ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นการกลับมาครั้งนี้ของเขา เขาจะต้องทำการบ้านอย่างหนัก แล้วเขาก็หวังผลด้วยว่าเขาจะต้องสอบผ่านในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ต่อไปเขาจะไม่เป็นพระฤาษีแล้วนะ คือเอะอะอะไรมีปัญหาเข้าถ้ำ งานยังไม่เสร็จเข้าถ้ำ มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ คนเราถ้าจะสานต่อในความรักถูกต้องไหม มันจะต้องมีความสม่ำเสมอ ปัญหาส่วนปัญหาสิ อีกคนหนึ่งเขาไม่รู้ด้วย ก็จะต้องบอกกล่าวเขาว่าหายไปไหนหรือทำอะไร หรือส่งไซน์อะไรก็ได้ เขาจะได้รับรู้ เขาจะได้ไม่ต้องกังวลใจ และที่สำคัญ ถ้าไม่บอก บางคนเขาก็อาจจะไม่รอ เพราะเขาก็กลัวเสียเวลา เพราะเวลาเป็นสิ่งมีค่า แม้กระทั่งตัวเขาเองใช่ไหม เวลามีปัญหา เขาก็ยังต้องการเวลาอยู่กับตัวเอง และคนอื่นน่ะ ก็ในมุมกลับกันแหละ ถ้าเกิดเขารอโดยไม่มีสัญญาณ เขาก็มองว่ามันเสียเวลาแล้วเขาจะรอไปเพื่ออะไรก่อน อืม นี่คือการที่เขามาตระหนักคิดได้ พอคิดได้ปุ๊บ ก็จะเกิดอาการเหมือนกับเป็นอะไร หนุมานกับนางเบญจกาย นี่ไง ต้องการกลับเข้ามาจีบ ต้องการกลับเข้ามาก็รอกก็ติกด้วยอย่างนั้น ตอนนี้เขาแอบส่องคุณอยู่ เขาเห็นว่าคุณน่ะ อยู่ในจุดที่ไม่ได้ตามเขาแล้ว ไม่ได้สนใจที่จะถามเขาแล้วว่าตอนนี้เขาอยู่ไหน เขาทำอะไร ไม่ส่งข้อความดิบ ข้อความสุขอะไรใดๆไปแล้ว เพราะว่ามันไปค้างเติ่อ ก็ได้แต่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองแบบรู้คุณค่าตัวเอง แค่นั้นเอง เนี่ยคือตอนเนี้ยตัวคุณเป็นแบบนั้น และสิ่งที่เขาจะทำกับคุณต่อไปก็คือ การที่จะเข้ามาหาคุณแบบตั้งอกตั้งใจ แล้วก็พยายามสูงมาก ด้วยไม่ใช่แค่ว่าอยากเอาชนะใจอะ แต่ความโหยหา ใช้ว่าโหยหาเลยนะ แล้วก็ปรารถนาความรักจริงๆ เพราะที่ผ่านมามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เขาจะไม่ได้นึกถึงคุณเลย เพียงแต่เขาแค่หยุดการแสดงออกมาหรือไม่ได้ปฏิบัติออกมาให้ได้เห็นเท่านั้นเอง ตอนนี้เขาเริ่มสบายอกสบายใจแล้วนะ เพราะเขาคาดหวังว่าเขาน่าจะเป็นคนสำคัญของคุณเหมือนเดิมมาแหละ เพราะเขาจะปรับปรุงตัวเอง และอีกอย่างเขารู้จุดอ่อนของคุณว่าถ้าเขากลับเข้ามาแล้วพูดจากับคุณใส่ใจคุณเหมือนกับที่เคยเป็นอ่ะ อย่างน้อยๆอ่ะ คุณก็คงจะยังไม่ตัดเขาหรอก บางครั้งคนคนนี้อ่ะก็ช่างประจบนะ แล้วก็เอาใจเก่ง ถ้าเขาคิดอยากจะทำนะ แต่ถ้าเขาไม่คิดอยากจะทำก็เหมือนกับพระฤาษีอ่ะอยู่ในถ้ำแบบนั้น แต่ตัวคุณก็จะมองว่าเขาลื่นเหมือนปลาไหล เอ้ย ไม่ใช่ เขาอ่ะจะเข้ามาทำแบบนั้นกับคุณไม่ได้ง่ายหรอก เพราะช่วงที่เขาห่างหายไปเนี่ยก็เหมือนกันเนี่ย นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยที่เราคอยสามีอ่ะ พระอภัยมณีอ่ะ เห็นไหม เป่าปี่อยู่ได้ ไม่มาสักทีหนึ่ง นี่ก็คร่ำครวญร้องหา นี่ก็ไม่ได้สนใจเนี่ย จะเป็นแบบเนี้ย แต่ทีนี้เขาไม่สนแล้วไง จะยังไงก็แล้วแต่ที่ผ่านมาก็คืออดีต มันย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วอะ แต่ปัจจุบันอะ เขาจะไปลักพาตัวคุณมาแล้วนะ ในความหมายก็คือ จะหน้าด้านเข้าไปแหละ จะปฏิเสธก็ ก็ต้องยอมรับแหละ ว่าจะต้องทน แล้วก็ด้วยสายตาอะไรหลายอย่างที่คุณมองเขาอะ เขาก็จะแค่เชิดทำเป็นเหมือนเด็ก ไม่รู้เดียงสาก็ไม่รู้ ไม่ได้ทำอะไรใคร ไม่ได้ตั้งใจ อะไรแบบนั้นน่ะ แล้วก็จะเสี่ยงก็จะไปนี่ไง เหมือนกับพญาเนี่ย ราชสีห์ยืนทั้งๆที่เสี่ยง แต่ก็จำเป็นน่ะ ที่ไหนได้ คุณแผนไกลมากกว่านั้น คุณอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวคุณถีบทีเดียวก็ตก แต่ไม่อยากทำ เพราะว่าคุณจะดูการแสดงออกของเขาว่าเขาจะทำได้จริงไหม คุณจะไว้วางใจได้มากขนาดไหน อืม แต่ตอนนี้ใจของคุณก็ยังเฝ้ารอเขาอยู่ รอแบบระมัดระวัง แค่อยากรู้คำตอบ ว่ามันจะไปต่อกันแบบไหน จะไปต่อกันเป็นแบบทุลักทุเลแบบนี้หรอ หรือจะไปต่อกันเหมือนกับคู่รักทั่วไปได้พัฒนา ซึ่งบอกได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นในรูปแบบของการได้พัฒนา เพราะเขาตั้งใจไว้แล้วนี่ พระพิฆเนศทรงหนู พระนางสุวรรณมัจฉา ก็คือการที่จะทำในเรื่องราวในด้านความรักให้ดีขึ้น อะไรที่เขาปล่อยปละละเลย เขาจะมาปฏิบัติพัดวีกับคุณน่ะ ในรูปแบบที่เขาต้องการ ด้วยความหนักแน่นแล้วก็มั่นคงมากๆ เพราะเขารู้ว่ามันอาจจะเป็นแค่ครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายก็ได้ ที่คุณจะให้โอกาสเขา เพราะตอนนี้ตัวคุณก็อารมณ์แปรปรวนไม่เบา เข้ามาไม่ดีเดี๋ยวก็ด่าให้แหละ อ่ะไม่ใช่ แต่ตัวเขาอะเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องราวของความรู้สึกคำพูดคำจาของเขาดี เขาจะมีวิธีพูดให้คุณได้เข้าใจ ไม่ใช่ว่าโกหกหรือใส่หน้ากาก เพียงแต่ที่ผ่านมา เขาแค่ไม่เลือกที่จะอธิบาย เขาแค่เลือกที่จะนิ่งเงียบ อันนั้นแหละ คือเป็นจุดที่ไม่ดีของตัวเขา วันนี้เขาอยากจะบอกกับคุณว่าชีวิตคนเรามันก็อยู่กันได้อีกไม่นาน เพราะฉะนั้นอย่าได้โกรธอย่าได้เคืองกันเลย หันกลับมา ใช้เวลาตรงนี้ให้มีประโยชน์ซึ่งกันและกันจะดีกว่าไหม ที่หายไปนั่นน่ะ เขาไม่ได้ไปนอกใจหรืออะไรกับคุณ เขาแค่ไปปฏิบัติหน้าที่ของเขาให้มันเสร็จสิ้นโดยเร็ววัน แล้วก็ถูกต้อง เขาก็ยอมรับแหละว่านิสัยของเขาเสีย บางครั้งเขาก็อารมณ์ขึ้นๆลงๆ เดี๋ยวก็อยากพูด เดี๋ยวก็อยากบอก เดี๋ยวก็คิดว่าไม่จำเป็นจะต้องบอกก็ได้ เดี๋ยวยังไงก็จะต้องรู้ ซึ่งเขาก็รู้แหละว่ามันไม่ถูกต้อง เพราะการที่อยากจะสานสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย มันจะต้องมีที่มาแล้วก็ที่ไป ไม่ใช่นึกอยากจะมาก็มา นึกอยากจะหายก็หายเนี่ย มันเท่ากับเป็นการไม่ให้เกียรติกับผู้ที่เรากำลังดำเนินความสัมพันธ์ด้วย อืม ซึ่งคุณเป็นถึงนางสีดาน่ะ แต่นางสีดาดูเหมือนนั่งเศร้านั่งรอ อะไรอยู่นะ แต่จะรอแบบมั่นคงด้วยความรู้สึกของตัวเองว่าฉันก็มีดีแหละ ถ้าไม่มาในระยะเวลาที่คุณคิดว่ามันถูกต้องหรือใช่อ่ะ คุณก็พร้อมที่จะตัด เพราะขึ้นเทพบุตรเนี่ย ยุติธรรมมาทันท่วงที เขายังไม่ให้คุณตัดหรอก เพราะเขาก็ต้องการความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ เขาจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่ดีๆ การ มาดำเนินความสัมพันธ์ การมา ให้คุณ ได้รับรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาก็จะปฏิบัติต่อคุณแบบคนรัก ไม่ใช่แค่เพียงคนคุยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เพราะขึ้นไพ่พระแม่โพธิ์ศพเนี่ยหมายเลขยี่สิบสี่เนี่ยเป็นเลขที่ดีที่สุดในสำรับเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของไพ่พรหมญาณ ความอุดมสมบูรณ์ การเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง การเติมเต็ม การอบันดัน คือดีน่ะ และเนี่ย ก็เป็นอันนี้อีกพระแม่ธรณีความสัมพันธ์เนี้ย ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรกันมามากมายแล้วล่ะ อยู่ในช่วงการปรับสมดุลหรือ temperance มันจะไปสู่ในทิศทางที่ดีขึ้น เขาจะมีความเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง กล้าที่จะทำอะไรตามใจเหมือนกับเด็กๆอ่ะ อยากกินก็กิน อยากนอนก็นอน อยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยว ไม่ต้องกักเกิกอะไรกันแล้วนะคะ อืม เป็นแบบทศกัณฐ์ออกรบแล้วนะ ทศกัณฐ์ก็คือรู้ทั้งรู้ว่าออกรบก็จะต้องแพ้แต่ก็จะออกรบ ก็เหมือนกับเขาเนี่ยแหละ ในตอนเนี้ยที่เขาคิดอยู่ เขาจะมาด้วยมาดของ บุคคลที่เต็มเปี่ยมด้วยความสามารถ ด้วยความภาคภูมิใจ ด้วยอะไรหลายอย่าง มาแสดงให้คุณได้รับรู้ว่าเขามาจริงนะ เขาไม่ได้มาเล่น ให้คุณเป็นเหมือนกระต่ายตื่นตูม เหรอ จริงเหรอ นี่ไม่ได้โกหกใช่ไหม ฉันไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม เออ ไม่ใช่ เพราะเขาจะมีแผนการเข้ามา เขาจะมีกลยุทธ์ให้คุณได้มั่นใจว่า เขามา แล้วเขาก็ต้องการสานสัมพันธ์กับคุณจริงๆ ไม่ใช่มาเพียงแต่ดึงให้คุณกลับไปอยู่ณจุดจุดเดิม แล้วก็ทิ้งให้คุณเหงาแบบนั้นน่ะ จะไม่เกิดขึ้น เพราะคุณก็จะไม่ปล่อยให้เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเอาไพ่นางฟ้ามาดูประกอบให้ว่าเป็นเช่นใด ขออนุญาตเก็บไพ่ก่อนนะคะ ถ้าหายไปใบหนึ่งเนี่ยไม่โอเคเลย ช่วงนี้ก็จะมีหนังสือจัดจำหน่ายนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ไพ่สำรับละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไพ่ข้อความ ไพ่ Oracle นะคะ สามารถสั่งแยกหรือสั่งรวมก็ได้ ค่าส่ง ห้าสิบ บาท พื้นที่ห่างไกล ห้าสิบ บาทนะคะ อ่า ไพ่นางฟ้ามาดูนะคะ วันนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาคนนี้เขาอ่ะปิดบังความรู้สึกของเขามานานกับคุณ แต่จริงๆในใจเขาอ่ะ ช่วงที่ห่างกันไปอ่ะ ความห่างครั้งนี้มันทำให้ได้รับรู้ว่าเขาต้องการคุณมาก แต่บางครั้งถ้ามันไม่ใช่ความห่างอ่ะ ก็คือการที่จืดชืดแล้วก็จืดจางกันไป แต่อันนี้ไม่ใช่ มันกลับทำให้เขานึกถึงคุณมากขึ้น และอยากดำเนินความสัมพันธ์ไปถึงขั้นมั่นหมายหรือแต่งงานเลยทีเดียวนะคะ มันเข้ามาแบบรวดเร็วในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่มันก็จะเดินหน้าของมันไปตามสเต็ปที่มันควรจะเป็น วางใจได้ เพียงแต่คุณน่ะอย่าได้เอาประสบการณ์เรื่องเดิมๆในอดีตที่มันไม่สมหวังอ่ะมา คิดกับในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันคนละเคสกัน ลองตั้งคำถามอะไรไว้ก็ได้ในใจสัก สาม ข้อ แพนจะเปิดเฉลยไว้รอนะคะ ถ้าไม่ทันก็กด pause เอาไว้นะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็น อ่า เขาเรียกว่า Angel Answer การตอบคำถามที่คุณถามในจิต แต่อันนี้เป็น The Romance The Romance Angel นะคะ ก็คือไปเช็คสถานการณ์ว่าคุณและเขาเป็นอะไรกัน และความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปแบบนั้น ข้อที่หนึ่งไม่รู้ว่าคุณถามว่าอะไร ไพ่จะตอบว่า wait รอคอย ข้อที่สอง ไพ่จะบอกว่า don't stop ไปต่อข้างหน้าได้เลย และข้อที่สาม abundance ความอุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวทวนให้นะคะ ใบแรก wait รอ ใบที่สอง don't stop ไม่ต้องหยุด ข้อที่สาม abundance ความอุดมสมบูรณ์นะคะ เกิดขึ้น การเติมเต็มซึ่งกันและกัน ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูไพ่พันตานะคะ บางครั้งอ่ะอ่านไพ่พรหมญาณเป็นหัวเรื่องให้ แล้วก็มาใช้ Oracle เสริมแบบนี้ก็ได้นะคะ มันจะได้เป็นการ support ซึ่งกันและกันน่ะ ก็คือสองศาสตร์เราใช้รวมกันได้ไม่เป็นไร คือดีด้วยกันทั้งคู่ คุณจะได้ได้เอ่อเอามา clarify กันนะนะ ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง ตรงของเราหรือเปล่า คำแนะนำจากไพ่ให้ว่าวันนี้เขาเป็นอย่างไร อ้อผลผลิตเขาดีนี่ การงานของเขาก็โอเคนี่ เออ แต่คุณอาจจะโมโหไอ้บ้า ทำแต่งานไม่สนใจฉันเลย <laughs> เขาก็แค่คำทาง เดี๋ยวจะคำมา มาหาคุณอะไรแบบเนี้ย หักดิบคุณบอกไป หักดิบ ฉันไม่ยุ่งกับแกแล้ว จริงเหรอ เดี๋ยวเขาจะเตรียมตัวทำอะไรก็แล้วแต่ให้คุณได้มั่นใจว่าเขาไม่ได้โกหก เขาทำงานจริงๆ รีแลกซ์ คุณก็สบายๆไปพักผ่อน อย่าไปซีเรียสเยอะแยะ เพราะว่าคุณอยู่ในจุดที่มันน่าภาคภูมิใจแล้ว โชคลาภก็จะมีในอนาคต ไม่ต้องเรียกร้อง ไม่ต้องทำอะไร ถ้าเขาเห็นเราสำคัญเขาจะกลับมา เพราะว่าคุณและเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นในเรื่องราวของการบนบานศาลกล่าว หรือเป็นคู่กันนั่นเองนะคะ ตอนไปเนี่ยอธิษฐานไปสองคน ถ้าไปคนเดียวเนี่ยอาจจะไม่สมหวังนะ <laughs> ในเรื่องของรักสามเศร้าอย่าไปนึกถึงมันเลย มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้หรอก มาถึงขนาดนี้แล้ว มันไม่มีประโยชน์ เพราะว่าในเรื่องพวกนั้นน่ะ มันเป็นเรื่อง toxic ที่ทั้งสองฝ่ายอ่ะเคยเจอกันมา แล้วก็ไม่อยากจะเจออีก ขยะแขยง เข้าใจยัง อืม อ่า ทีนี้ อ่านความรู้สึกเขาไหมว่าตอนนี้เขารู้สึกไงกับคุณ หาไม่เจอ เอาอยู่นี่ ตา ตาเป็นอะไรจ๊ะเนี่ย ตาเป็นยายเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ เขาบอกว่าเขาตัดสินใจแล้วนะ หรือเขากำลังจะทำอะไรบางอย่าง เขายังไม่มีคำตอบทั้งหมดหรอก ก็คือกำลังนึกอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ Yes ไม่รู้ Yes อะไร ใช่ คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขามั้ง ความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณ อ๋อ ใช่ เขาต้องการความลึกซึ้งกับคุณแบบนั้นน่ะ เขากังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของเรา เพราะเขาไม่รู้ว่าว่าคุณน่ะจะรู้สึกกับเขาแบบไหนอะ เขาฝันถึงคุณมากเกินไปอะ ฝันอะไรอะ ฝันว่าต้องการพื้นที่ในหัวใจของคุณอะ คิดก่อนทำทุกสิ่งทุกอย่างอะ เขาไม่ได้ว่าทำตามแต่อารมณ์นะ แต่เขามีเหตุและผลนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟังขอค่าครูโดยการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้ามนะคะ ก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็แนะนำกันมาดูนะ อืม เป็นไพ่ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามนะคะ รายละเอียดก็คือมีพอดแคสต์มี playlist แล้วก็คลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุเพราะว่าเป็น timeless นะคะ อืม สมัครเป็นสมาชิกได้ สอง ราคา ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท Super Thanks Super Sticker ก็ให้เป็นรางวัลกันได้ ก็นำไปหักแล้วก็ทำบุญอย่างที่ได้เห็นกันอะที่ไปแจกของใช่ไหมวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง แล้วก็วัดหลวงพ่อกวย วัดโคสิตวนารามนะคะ แล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ บางครั้งก็ทำไปที่วัดพระบาทน้ำพุ ทุกที่แหละ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะไปวัดถ้ำกระบอกอีกนะคะ ก็ร่วมบุญกันได้โดยการดูโฆษณาไม่กดข้าม ง่ายๆ แค่นี้เลย วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย